บทเรียนการซ่อมบำรุงไมโครคอมพิวเตอร์บทที่ เจ็ด โดย สามอ. คอมพิวเตอร์ ในบทนี้ท่านจะได้เรียนรู้ในเรื่องรวมโค้ดและแนวทางแก้ไขปัญหาของจอฟ้า เรามารู้จักกันก่อนนะครับว่าจอฟ้าคืออะไร จอฟ้าหรือโดยทั่วไปเรียกว่า Blue Screen นะครับ บางที่อาจจะเรียกว่า Blue Screen of Death จอฟ้ามหาปลัยหรือจอฟ้ามรณะต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นอาการเดียวกันนะครับ ซึ่งอาการนี้ก็คือลักษณะของระบบปฏิบัติการนะครับ โดยมากจะเกิดที่ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ เกิดอาการ Error นะครับ โดยจะแสดงโค้ดต่างๆขึ้นมาภายใต้พื้นหลังสีฟ้าหรือน้ำเงินนะครับ เช่น Stop Code ศูนย์ เอ็กซ์ ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะทั่วไปของอาการจอฟ้านะครับ โดยผู้เรียนเมื่อเกิดปัญหาเช่นนี้ หรือจะเรียนรู้ในการแก้ไขปัญหา สามารถเรียนรู้จากบทเรียนด้านล่างได้เลยนะครับ โดยจะรวบรวมปัญหาและอาการเสียต่างๆ ที่เกิดขึ้นของจอฟ้าไว้นะครับ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้เลยนะครับผม